แผ่นยิปซั่มกันชื้นหรือไม่กันชื้นแตกต่างกันอย่างไร อ่ะแค่ตัวของไอ้แผ่นยิปซั่มอ่ะมันก็แตกต่างกันแล้วนะคะ แต่ไอ้ตัวยิปซั่มอ่ะมันจะมีความหนาเท่ากันนั่นก็คือ 9 มิลนะคะ ส่วนไอ้ตัวกันชื้น ด้านอีกด้านของมันน่ะก็จะเป็นสีเขียว ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นสีเทา แต่ถ้าไม่กันชื้นนะคะ ก็จะเป็นสีเทาทั้งสองข้าง แต่แต่ละด้านนะ มันก็จะมีหน้าของมันเวลาที่เราติดตั้งนะคะ ไอ้แผ่นกันชื้นนะคะ ส่วนมากเราจะติดตั้งตรงด้านนอกของอาคารหรือ outdoor นะคะ เช่นตรงเพดานระเบียงตรงนี้นะคะ เวลาที่ฝนตกหรือว่ามีความชื้นไอจากไอฝนนะคะ มันจะช่วยให้กันชื้นระดับหนึ่งนะคะทำให้บ้านเราไม่พังเร็วนะคะ แล้วภายใต้อาคารเราก็จะใช้แบบธรรมดาแบบไม่กันชื้นนะ นอกเหนือจากในห้องน้ำฝ้าในห้องน้ำเราจะใช้กันชื้นนะ หลังจากนั้นพื้นที่ที่เหลือเราจะใช้แบบธรรมดานะคะ ทั้งสองแบบนี้นะคะ ภายในอาคารของเราไม่ว่าจะข้างในหรือข้างนอกนะคะ เราจะใช้เป็นตาช้างค่ะ